บรรยากาศดีอาหารอร่อยนะคะ ที่นี่ค่ะธาราคาเฟ่เขาใหญ่นะคะทุกคน ชีสยืดมาก โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ เราแวะร้านทานอาหารที่ธาราคาเฟ่ค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เค้กน่ากินมากเลย
ใช่ ไปกันเถอะ
นี่นะคะ คูปองนะคะ ผู้ใหญ่เสียคนละ 40 บาทค่ะ เอามาเป็นส่วนลดในการสั่งอาหารเครื่องดื่มได้เนาะ
แล้วเขาจะทำเก้าอี้ไว้ทำไม
นี่ได้ที่นั่งติดริมน้ำด้วยนะคะแม่โอค่ะ
แล้วมันมาสำหรับสองคนไหม
นี่ทางนี้องศา องศา นี่ ตรงนู้นน่ะมันตก อันนั้นเดี๋ยวตก
น้ำเย็นมากเลย
เดี๋ยวแม่โอจะพาไปดูรอบๆ บริเวณรอบๆร้านนะคะ ไปกันค่ะ นี่โซนที่นั่งเขาก็จะร่มรื่นมากเลยนะคะ ที่นั่งก็จะมีทั้งโซนในร่มแล้วก็โซน outdoor นะคะ บรรยากาศในที่ธาราคาเฟ่ที่นี่ก็จะร่มรื่นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ที่นั่งขององศาก็จะติดริมน้ำแบบนี้เลยที่เราเลือกนั่ง เดี๋ยวเรารอดูอาหารกันนะคะ นี่นะคะ ระหว่างนั่งรออาหารนะคะ เราก็นั่งชมวิวน้ำไปค่ะ เป็นน้ำเป็นฝายทดน้ำเนาะคล้ายๆน้ำตกค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เรานั่ง อาหารที่นี่รอไม่นานนะคะ แม่โอสั่งไปแป๊บเดียวส่งบิลไปแป๊บเดียวอาหารก็มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีข้าวกะเพราค่ะ มีขนมจีนแล้วก็มีตำถาดนะคะ เหลือพิซซ่าของน้ององศาค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะน่ากินขนาดไหนนี่ กินริมน้ำวิวดีๆแบบนี้เลยนะคะ นี่องศาทักทายหน่อย องศาครับ
สวัสดีค่ะ
ขององศารอพิซซ่าแป๊บหนึ่งนะลูกแม่โอสั่งแล้ว เขาน่าจะอบแป๊บหนึ่ง
องศานั่งเล่นเกมรอแล้วนะครับ เล่นเกมเพลินเลย
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นที่พักด้วยนะคะ นี่แม่โอจะให้ดูนะคะ ชื่ออ้อกอดสายน้ำนะคะ ตรงนู้นค่ะ นี่มันน่าจะเป็นที่พักนะคะ อยู่ติดริมลำธารอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆตามมาได้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ
อันนี้เป็นกะเพราอะไร กะเพราเนื้อป่ะ
กะเพราหมูค่ะ
ทะเลไอ้ตรงนี้มันปรับเป็นอย่างอื่นยังไง
ตัวไหน
ไอ้พวกนี้มันปรับเป็น
ปรับอะไรอ่ะ จะปรับอะไรมันอ่ะ
ไข่ดาว
นี่นะคะ อีกแป๊บหนึ่งพิซซ่าน้ององศาก็มาส่งแล้วค่ะ พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ
นี่จะยกให้ดู เดี๋ยวนะ นี
อุ้ย่ ชีสยืดๆเลย น่ากินมากค่ะทุกคน
ว้าว
น่ากินไหมองศา
เอา
องศาว่างก่อนลูก กินก่อนลูก มีจานเล็กด้วยเนี่ยเขาเลยหยิบจานเล็กให้องศา
มัน ร้อน มันร้อนนิดๆ เดี๋ยวเขาเรียกออกให้ก่อน
อันนั้นซอสพริกนะลูก
ขอกินได้แล้วนะคะ
ลองผสมดูลูก
นี่ เอาไหน ไม่ได้ล้างน้ำให้ไหม มันจะเสียรสชาติป่ะ เห็นไหม พอแล้วไม่ต้องใส่
องศาพิซซ่าอร่อยไหมลูก
อร่อย
องศาบอกพิซซ่าอร่อยมากๆนะคะ บรรยากาศดีอาหารอร่อยนะคะ ที่นี่ค่ะธาราคาเฟ่เขาใหญ่นะคะทุกคน
มันจะยืดเกินไป
มันเป็นชีสอ่ะ ว้าว
ชีสยืดมาก โอ้โห ชีสยืดมาก ถูกใจน้ององศาเลยนะคะ
ต้นไม้แบบ
บรรยากาศร่มรื่นอาหารอร่อยนะคะ ที่นี่ค่ะธาราคาเฟ่ค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ชวนมาเลยนะคะ นี่ร่มรื่นมากๆค่ะ
ข้าว่าเจ้าติดใจพิซซ่าที่นี่แล้วนะ
ไม่ไหนเหมือนก็เหมือนแค่ทั่วๆไปครับ
เหมือนกันเหรอ
ใช่
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go.
จ๊ะเอ๋
องศาไปดูน้ำตก